สวยจังได๋ มันค่ำแล้วเนาะ สวยรับทรัพย์นะจ๊ะ แม่ยายวันเอ้ย อันนี้แม่ยายหยังนี่
แป๋วจ้า
ยายแป๋ว เจ้ามาจากประเทศใด เจ้ามาจากประเทศใดแม่
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่น ผู้ใดไปเอาเจ้ามา ข่อยคือบ่ทันเห็นหน้าเจ้า ข่อยคือบ่ทันเห็นหน้าเจ้าจักเทื่อ ข่อยบ่เคยเห็น ข่อยบ่เคยเห็นแหม
ยายลำแพนเอามาค่ะ
ยายลำแพนเอามา จ้า โอ้ เจ้าเป็นพี่เป็นน้อง เป็นเครือญาติ เป็นทายาทเพิ่นติ
จ้า
โอ้ เป็นทายาทฝ่ายทางแม่ใหญ่อันนี้ติ
จ้า หนูเป็นหลานสะใภ้
อ๋อ
ยายลำแพน
ติ จ้า เจ้าที่เจ้าอยู่ขอนแก่น เจ้าเฮ็ดหยังล่ะแม่
อันนู่นไปขับรถบรรทุกกับแฟนจ้ะ ไปส่ง
เจ้าขับเองเนี่ย
กะแฟนขับส่วนหลาย หนูกะคันเขาให้ขับ หนูกะจั่งค่อยขับ
ป๊าด เจ้าคือสิเก่งแท้ ป๊าด ขับรถเป็นพร้อม
จ้า
อุ้ย ไม่ธรรมดาตัวนี่ สุดยอดเลยอ่ะ มาอยู่นี่เป็นแม่บ้านหรือแม่บ้าคะ
แม่บ้านค่ะ
เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่าง เป็นได้ทุกอย่างค่ะ
เป็นแม่บ้านทั้งแม่บ้าแม่นบ่ โอ้ แต่ว่าได้หยังกินมื้อนี้
ไปหาตัดหญ้า
ได้หยังกิน คุณย่ายังไม่ได้ทานข้าวเลยอ่ะ
มื้อนี้เพิ่นว่ามีโต๊ะจีน
อ๋อ ก็เลยไม่ทำอะไร
เลี้ยงพนักงานไหมคะ
เพิ่นได้หยังล่ะโต๊ะจีน
หนูบ่ทันได้ย่างไปเบิ่งอยู่ มีอีหยังแหน่เฮ้ออยู่โต๊ะจีนมื้อนี้ทันได้ย่างไปเบิ่งอยู่ค่ะ
ไปมาแล้ว คุณย่าเดินไปแล้วก็เดินมา มันยังไม่มีอะไรเลย
โอ้ บ่มีหยังกิน
มีแต่จานเปล่า
ย่าหิวข้าวบ่จ้าเดี๋ยวนี้
บ่ บ่ทันหิว ว่าซื่อๆ ถามซื่อๆ หาเทื่อมีแนวกินก็ว่าไปเนาะ
จ้า
เออ ว่าแม่นนั่นสิมีผู้ใดมาอยู่นี่หลายๆ คนก็เลยย่างมา
เอาแปลเอานั่นมาขึ้นเล่า
โอ้
อะไรอ่ะ
ท่านได้เอามา
อ๋อ มีดเหรอ ของมีคมเหรอ ของมีคม อ๋อ วันนั้นเหรอ
หนูขออยู่เด้ แม่บ่ให้ว่าซั่น
เหรอ ก็ของมีคม
ของมีคม ของลับ ของลับแม่ แล้วไปฉากออกมาจากลิ้นชักให้ใหม่ๆ เลยเด้ มื้อปิดวงมื้อนั้น
ของมีคม
ของมีคม
ของรักของหวง
จริงๆ เป็นของใส่ส่วนตัวเป็นบ่แม่
จ้า ของใช้ส่วนตัว เพราะว่าเราต้องมีส่วนตัวของเรา แต่ว่าเอาไปแล้วก็ต้องคืน
จ้า
มันจังสิได้ใช้อีก คันมันบ่คืนมันก็สิบ่ได้ใช้ ข้อยก็ซื้อใหม่จนว่าวิน
ก็สิได้ยืมเทื่อเดียว
บักอัน บักหยังก็บักหอย บักอันหนวดก็เอาไป จะไปจักที
เอา
อย่าเว้าตัวมันออกคลิป มันออกคลิป เพิ่นสิว่าเฮา โอ้ย ภาษาเนาะ แม่ใหญ่อันนี้ ว่าเด้เนาะพี่น้อง อย่ามาล่ามาข่อยเด้อ ล่ามาข่อย
ดอก แต่มายืมเทื่อหน้าสิบ่มีให้ใส่อีกเนาะแม่
เออ
ว่ามันเบิดส่ำนั้นติ อุ้ย คือเป็นตาแซ่บแต่ทางนั้นกิน
ลำเพลินลำแพนอยู่ไหนนะ
อยู่ในบ้านกับป้าป๋า
อ๋อ กับป้าป๋าเลย ป้าป๋าเขายังไม่ไปเลย ไม่เห็น จ้า เขายังไม่เสร็จอะ เขาอาบน้ำเหรอ อาบน้ำแต่งตัวยังไม่เสร็จ เขามีแขกเหรอ
จ้า
เขาไม่มีแขก
พ่อนนท์
อ๋อ ออนซอนเนาะ ออนซอนคน ออนซอนหลาย คนหลายแฮงเนาะ
หลายค่ะ หนูฮอดบ่ได้ไปหน้าเวที
ในประวัติการ
หนูได้เบิ่งแต่ใน
ในประวัติศาสตร์เลยไม่ธรรมดาค่ะ
จ้ะ
ไม่ธรรมดาเด้
คนก็ม่วน ฝนตกคนก็อยู่สอดแจ้งกันเนาะ
โพดโพบักโมบักแตงอีหลีพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้ม
จวดจาดฟาดบึ้ม
เจ้าเบิ่งช่องข่อยบ่
เบิ่งค่ะ เบิ่งฮอดตอนรถเมล์ไปไหว้วันแม่นะแม่
แป๊ว
จ้า
ต่อปลั๊ก เพราะว่าที่นู่นมันไม่มีพัดลม เอาพัดลมไปให้ซอด้วย มันร้อน
ตัวน้อย ตัวใหญ่ค่ะ ใหญ่
ตัวใหญ่หลายแล้ว
นั่งหม่องใดน่ะ
จองให้แล้ว
อ๋อ
มันจะมีขนาดคือเสียงดังให้ก็เลยย้ำมาอีกนิดนึง
อ๋อ
ซอแล้วกินก่อนบ่
อยู่หั่นก็ฮ้อนฮ้อน
เป็นบักแตงโมเป็นอีหยังเนี่ย เราอยู่ตรงเนี่ย
บักแตงโม โอ้ย เอามาซิมในเปียง ผู้ใดมีบักแตงโม ไปทางนี้ผู้ใดแน่ เอ้า เห็นกันว่าหั่นก็ยังมาเห็นกันอีกแล้วบัดนี้ มีแต่ไทยเดียวกัน อะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรเนี่ย หมากกะขอ หมากกะขอ เอาสาวลาว อ้ายสิลืมสาวลาวเวียงจันทน์ แม่น้ำโขงขวางกั้น บ่สำคัญจากกันหน่อย คนสวยน้องนี่เอ้ย คนงามน้องนี่เอ้ย
กินบักขอบ่
บักคอ ข่อยกินบ่ได้ดอก ข่อยเจ็บแข้ว ข่อยเฒ่าแล้ว ข่อยเฒ่าแล้ว แต่กี้ข่อยกินเทื่อละ โอ้ย บ่แม่นน้อย ข่อยกินดีคือหยังนี่ สมัยแต่กี้ แต่เป็นหนุ่มคือหมู่เจ้านี่
เป็นสาว
แต่เป็นสาว เบิดเทื่อละ
ไม่สวมใหม่
บัดนี้หนุ่มโจเพิ่นกิน เพิ่นบ่คายถิ่มเด้ เพิ่นอื่นเอา อื่นเอา ว้าย ข่อยกินบ่เป็น
แซ่บๆ ได้จ้ะ บักคอต้นนี้
ข่อยกินแล้วข่อยก็มีตั้งแต่ลาคายออก เดี๋ยวนี้มันเฒ่าไปแล้ว มันบ่ค่อยอยากบักส้มอีหลี กินไป แม่ใหญ่แป๋ว เจ้าได้จักปีแล้ว แม่ใหญ่แป๋ว เจ้าได้จักปี 37 ปี โอ้ ลาวก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์เนาะ ลาวเก่งเด้ ลาวขับรถขับลาเป็น แม่ใหญ่บ้านเจ้าขับรถเป็นนำบ้านนำเมืองเขาบ่ นี่ <laughs> ข่อยว่าข่อยสิไปหารถอันนั้นแหม รถไฟฟ้าแหมมาขี่แหม
ค่ะ ค่ะ
ไปหารถไฟฟ้ามาขี่
แม่จะขับเองเหรอ
ขับเอง
เท่เด้
เท่
เบรกบ่ได้เด้อ
จบแบบเท่ๆ เออ เอ้า มาเลยจ้า อีน้อง มาเต้นให้ย่าเบิ่งแหน่เร็ว สวัสดีจ้า พ่อใหญ่การน้อย มาเต้นให้ย่าดูหน่อยสิคะ อาชี ไม่ให้ย่าอุ้มสักทีเลย ย่าไม่เคยให้ย่าอุ้มสักที นั่น <laughs> บ่ให้ย่าอุ้มจักเทื่อ เออ ใครเนี่ย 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 ใครคะ
อาย่า
คุณย่า นี่ แกว่งหัวเด็ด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  คือว่าท่าหยังก่อ ท่าหยังก่อ นางเต้นท่าหยังก่อ ฮะ โอ้ ผู้ใดหัดให้คือเฮ็ดเป็นวะ ฮะ ท่าใด เอาเต้นนะ เอาเต้น เอาเต้นเร็ว เต้นให้ย่าดูสิ เต้นให้ย่าดูสิ เออ เออ นางบ่ทันได้ยินเสียงดนตรี ให้นางได้ยินเสียงดนตรีก่อน
บ่ทันได้เปิดงานอยู่ บ่ทันได้เปิดเพลงเลย แต่ดนตรีกำลังกินข้าว
ก็เปิดบ่ได้ เปิดบ่เป็น แต่ว่าเพลงอีหยังแหน่ มีแต่ติดลิขสิทธิ์ ปวดหัว กินข้าวบ่ได้กินก็กินแต่มื้อ ก็กินแต่วางเว็นนี่แม่นบ่ วางแลงนี่แม่นบ่
โดยแม่ กินอันอยู่บ้านคุณย่า
กินอยู่บ้านคุณย่าแล้วก็แล้วเลย เดี๋ยวก็จั่งไปกินอยู่พุ้น คุณย่าตำบักหุ่งให้กินแซ่บหลายพะนะ
งามแฮงมื้อนี้
เขาโยนไม้มันเป็น
เลย
เออ ฮ้อน
ฮ้อนมาก
ฮ้อน ฮ้อนจริงๆ เอาเฮ็ดไป ผู้กินก็กินไป
กินเช้าบ่ได้บัดนี้
น้อง ลูกสาวหล่า ลูกสาวคำล่า คำล่าเป็ดน้อย ฉายานาง
เอาคือบ่
ย่าตั้งชื่อให้คำล่าเป็ดน้อย
คำล่าเป็ดน้อย
<laughs> คำล่าเป็ดน้อยมาจาก สปป.ลาว
ลอยน้ำมา
ลอยน้ำมาดอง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 มา มาเดี่ยวพร้อมเด้ บ่ได้มีคนมานำเด้ นางก็ได้ใจคัก
เพิ่นมาฮอดโดมมาเพิ่นยืนอยู่ผู้เดียว
โพดโพบักโมบักแตง ไม่มีคน
ลงมอไซค์จอดยืนอยู่หน้าโดมพอดี หน้า
อ๋อ
บ้านพัก
เหรอ ลูกสาวแอลก็มา มาอยู่นำกัน เอา คือว่าผู้อันหนึ่งผู้น้อสิออกรถออกลาบัดติ เออ ออกก็ออกไป
ยื่นขอเอกสาร
เอาออกก็ออกไปละ มีออกก็ออกไป
ไปสักทำไร
จะไปไหน ไปนู่นเหรอลูก
ค่ะ
เอาไปลูกไป บางทีเขาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์เพยกัน ไปดู เดี๋ยวย่าค่อยไปตามก้น เดี๋ยวย่าไปตามก้น เดี๋ยววันหน้า เดี๋ยววันหน้าอยู่ ไม่มีอะไรเราทำ แล้วก็ไปม่วนกันคือเก่าหั่นล่ะ ไปบ้านม่วน ม่วนบ้านคุณย่าน่ะ
ม่วนบ้านย่าต่อบัดน่ะ
เออ ไม่ วันนี้เขาไปม่วนแล้ว
ไป
เดี๋ยววันหน้า วันหน้า
ไปเรื่อยๆ แม่ ที่บ้านคุณย่าก็จะจัดเรื่อยๆ เนาะ
เออ แม่นแม่น เขามีคาราโอเกะร้องด้วย ให้เขาร้องม่วนร้องหยังไปสลับไปหัดไปฝึก อันซุ่มบ่มีเวียกมีงาน ซุ่มใดมีเวียก เออ มาหัดฟ้อนนะ อันนี้ก็สิเต้น อันนี้ก็สิเต้นนำเขาติ นี่ก็ได้ เต้นนำเขาบ่
เต้นใช่
สิไปเต้นหางเครื่องบ่ เป็นหางเครื่องนำเขาบ่
เพิ่นรับบ่ล่ะ
ไปอีหล่าไป น้องคำล่าเป็ดน้อยพะนะ โอ้ย เสียงม่วนเด้พี่น้อง น้องก็มี น้องก็มี
เพิ่นรับอายุ 20 กว่าหนึ่ง
20 กว่า เกินหรอก เฮาก็หย่ออายุมากก็ได้ตัวยากอีหยัง เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะ เอาจักห้าคลิปก่อน คลิปต่อไปว่าคุณครัวลำเพลินจะทำอะไรมั่ง ดูคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ